สำหรับเรื่องของการเสียภาษีตัวของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ รับเหมาก่อสร้างนะครับ ซึ่ง คำว่ารับเหมาก่อสร้างนะครับ ก็คือ การทำงานนะครับ รับจ้างไม่ว่าจะรับกับบริษัทหรือกับบุคคลธรรมดาทั่วไปนะครับ ลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นการรับเหมาก่อสร้างนะครับ นี้สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่าการทำรูปแบบบุคคลธรรมดานะครับ ก็มีที่แบบ การใช้แรงงานอย่างเดียวนะครับ กับการใช้แรงงานและตัวของ อุปกรณ์นะครับ เราจะแยกกันสองกรณีด้วยกันนะครับ ใช้แรงงานอย่างเดียวนะครับ จะเข้ากับตัวของภาษีเงินได้ สี่สิบวงเล็บสอง กับ สี่สิบวงเล็บแปดนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นใช้ตัวของแรงงานและมีอุปกรณ์ด้วยก็จะเป็น สี่สิบวงเล็บเจ็ดนะครับ อีกอันนึงที่เราต้องรู้คือว่ากรณีถ้าเกิดเราไป มีผู้รับเหมาหลายคนนะครับ ไปรับเงินแทน ตัวของพนักงานนะครับ เพราะว่าหนึ่งพนักงานจะเป็นคนต่างด้าว หรือรับเงินมาแล้วก็มาจ่ายให้กับลูกน้อง ลักษณะแบบนี้นะครับ ทางสรรพากรสามารถมีสิทธิ์ที่จะประเมินตัวของภาษีเฉพาะคนที่รับเงินนะครับ เป็น สี่สิบวงเล็บแปด ได้นะครับ ซึ่ง กรณีถ้าเกิดรับเงินแทนคนอื่นอาจจะ ถูกประเมินให้หักค่าใช้จ่ายตามจริงนะครับ ซึ่งกรณีถ้าเกิดเราไม่ได้เก็บตัวของเอกสารเลยนะครับ ไม่ได้เก็บเอกสารเลย ก็จะถูกประเมิน รายได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย อันนี้เสี่ยงมากแล้วก็มี ผู้รับเหมานะหลายคนนะครับ ถูกค่าปรับเบี้ยปรับเงินเพิ่มนะครับ เพราะว่าพอรายได้เกิน หนึ่งล้านแปดแสนบาทนะครับ ก็ โดน ให้จดแวตนะครับ จดแวตไม่พอ ถ้าเกิดโดนตรวจย้อนหลัง ก็มีค่าปรับเบี้ยปรับเงินเพิ่ม สองเท่า สามเท่า สี่เท่านะครับ แล้วก็เคสพวกนี้ก็จะยอมความลำบากเลยนะครับ อันนั้นดังนั้น สองกรณีนี้ผมชี้ให้เห็นก่อนนะครับ ว่ามันมีความสำคัญมากๆนะครับ สำหรับผู้รับเหมานะครับ การจะเป็นผู้รับเหมา มันไม่ใช่ยากแค่เฉพาะตอนทำงานนะครับ แต่พอเรื่องของการภาษีนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญมากๆนะครับ เมื่อมีแรงงานบวกตัวของวัสดุนะครับ เช่นเราเป็นคนแอบสอบนะครับ เขาจ้างงานเรารวมค่าวัสดุก่อสร้างไปด้วยนะครับ แบบเหมานะครับ เหมาเหมาทั้งโครงการให้เราไปหาซื้อวัสดุก่อสร้างเอง ไม่ว่าจะบางส่วนหรือทั้งหมดนะครับ ไอ้นี่ก็จะเข้า สี่สิบวงเล็บเจ็ด ซึ่งมันเหมาแบบหักค่าใช้จ่ายได้ ดังนั้น ถ้าเกิดผมจะแนะนำนะครับ ถ้าเกิดเราไปเจอกรณีถ้าเกิดเราไปรับเงิน เงินได้แทน แทนตัวของลูกจ้าง สิ่งแรกที่เราต้องทำคือเก็บเอกสาร เก็บการโอนเงิน ทำสลิปเงิน ทำบัญชีรับจ่ายให้ดีนะครับ หรือเราก็เลือกเลย ถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆก็เลือกเป็น สี่สิบวงเล็บเจ็ด ถือว่าเป็นการ รับตัวของแรงงานและวัสดุก่อสร้างมาด้วย ทำเป็นสัญญานะครับ ทำเป็นตัวของสัญญา มีเรื่องของการ หักหน้าที่จ่ายด้วยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดกรณีถ้าเกิดเราไปรับงานกับตัวของบริษัทนิติบุคคล ห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับ อันนี้ผมก็ให้เห็นตัวเลขคร่าวๆนะครับ สำหรับงวดการจ่ายเงินนะครับ ซึ่งพอเราเป็น ผู้รับเหมานะครับคราวนี้ผู้รับเหมามันก็จะมีหลายกรณีเช่น กรณีถ้าเกิดเรา ไป มีเงินเดือนด้วยไปทำงานจ้างมีเงินเดือน มันก็เป็น สี่สิบวงเล็บหนึ่งนะครับ กรณีถ้าเกิดรับจ้างเดี่ยวๆเลยนะครับ พวกนี้ก็จะเป็น สี่สิบวงเล็บสองนะครับ เดี่ยวๆได้ค่าจ้างแบบเป็นก้อนหรือเป็นรายครั้ง สี่สิบวงเล็บสอง นะครับ ซึ่งสองอันเนี้ยมันต้องมาบวกกันนะครับ งั้นมันหักค่าใช้จ่ายได้สูงสุดเพียงแค่ หนึ่งแสน บาทเท่านั้น ก็คือจะทำให้เสียภาษีสูงนะครับ ดังนั้นหลายคนก็พยายามที่จะ เปลี่ยนจาก สี่สิบวงเล็บสอง เป็น สี่สิบวงเล็บเจ็ด ก็อย่างที่บอกนะครับ พอ สี่สิบวงเล็บเจ็ด ก็ต้องดูว่า มีตัวของอุปกรณ์มีอย่างอื่นเข้ามาด้วยหรือไม่ ซึ่งสรรพากรก็จะดูเรื่องของสัญญาจ้างนะครับ เป็น เป็นหลักนะครับ เป็นหลัก อันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องวางแผนนะครับ จะเห็นนะครับว่าตัวของสัญญาก่อสร้างนะครับ ก็คือเขามองว่าเราจัดหาทั้งแรงงานและเครื่องมือสัมภาระเองหรือไม่นะครับ แล้วก็ สี่สิบวงเล็บเจ็ดนี้มันก็รวมเรื่องของการ รับเหมา พวกนี้นะครับ เราก็ต้องดูแล้วมันก็ต้องมีการยื่นภาษีสองครั้งนะครับ กลางปีกับปลายปี นะครับ ด้วยนะครับ ผมก็จะแนะนำนะครับสำหรับผู้รับเหมาเนื่องจากว่าได้ค่าจ้างค่อนข้าง มันเดี๋ยวนี้ปัจจุบันมันการแข่งขันสูงนะครับ ผมก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดทำได้จริงๆ ก็เลือกเป็นค่าใช้จ่ายตามจริงเลยนะครับ เพราะว่า หนึ่งมันตัวของค่าใช้จ่ายมันสูงมากนะครับ เราก็หาคนมาช่วยดูแลเรื่องบัญชีให้เราหน่อยนะครับ กับอีกอันหนึ่งที่ต้องระมัดระวังเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม เพราะว่าตัวนี้ตัวหนักสุด นะตัวหนักสุดมันค่าปรับมันสูงมากนะครับ มันสามารถทำให้คุณบุคคลนะครับล้มละลายได้เลยนะครับ สามารถสามารถทำให้ตัวของบุคคลล้มละลายได้เลย อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ แล้วตัวของค่าตัวของ อ่ากรณีถ้าเกิดเราเป็นติดหนี้กับสรรพากรนะครับเขาสรรพากรสามารถไปยึดทรัพย์ได้ด้วยนะครับ สามารถยึดทรัพย์ได้ด้วย อันนี้ก็ต้อง แล้วก็มีอีกอันนึงเรื่องภาษีตัวหนึ่งที่เราต้องระวังก็คือตัวการทำสัญญาก่อสร้างนะครับ ซึ่ง ตัวของสัญญาก่อสร้างต้อง มีการติดอากรสแตมป์นะครับ ตัวของอากรสแตมป์ ก็คือผู้ให้บริการต้องเป็นคนติดนะครับ ถ้าเกิดไม่ติดมีค่าปรับอีกนะครับ ซึ่งสูงสุดถึงหกเท่านะครับ กรณีถ้าเกิดไม่ติดอากรสแตมป์ ดังนั้นอย่างที่บอกไปนะครับว่า ตัวการรับเหมาก่อสร้างนะครับ มันไม่ใช่ยากเฉพาะเรื่องของการทำงานนะครับ เรื่องของการเสียภาษีก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจ นะครับ เพราะว่าพอเราไม่ได้เสียภาษีนะครับ ค่าปรับรุนแรงสามารถปรับย้อนหลังได้ หลายเท่านะครับ สามารถปรับย้อนหลังได้ หลายเท่ามากๆนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจ เราก็ต้องมาถ้าเกิดเป็นบุคคลธรรมดา ผมก็จะเน้นย้ำนะครับว่า ยื่นค่าใช้จ่ายตามจริงนะครับทำบัญชีรับจ่าย เก็บตัวของสลิปโอนเงินทุกครั้งทำ print bank statement ทุกเดือนนะครับ จัดการเรื่องของค่าลดหย่อนทางภาษี หาค่าลดหย่อนทางภาษีเข้ามาเพิ่มนะครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายรายได้มันเข้ามาเยอะมาก แต่ค่าใช้จ่ายก็เยอะตามตัว นะครับ แล้วก็เตรียมถ้าเกิดเราไปทำกับตัวของนิติบุคคล สิ่งที่เราจะเจอเลยคือว่าถ้าเราทำกับนิติบุคคลเมื่อไหร่ ผมก็จะเน้นย้ำนะว่าควรต้องยื่นภาษี ต้องยื่นภาษีนะครับทำกับนิติบุคคลเมื่อไหร่ต้องยื่นภาษี เพราะว่าสรรพากรมีข้อมูลอยู่ที่ในตัว Big Data แล้ว และแน่นอนว่าจดหมายมาถึงท่านแน่นอนนะครับ ก็จะ อันนี้คือกรณีเคสที่เสี่ยงนะครับ จดหมายมาถึง แล้วก็มีถูกประเมินเรื่องของภาษี ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ รับเหมาก่อสร้างกับบริษัทห้างหุ้นส่วนถูก ตรวจสอบภาษีล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าตัวของคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะพบกันใหม่ในตัวของคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ